สนับสนุนโดยกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
มาแล้วพี่ซันเดย์ครับโอ้โหนี่ห้องอะไรครับเนี่ย
โอ้โห จริงๆต้องบอกว่าเป็นห้องที่กว้างที่สุดหรือใหญ่ที่สุดของตึกนี้แล้วก็มีแค่
ครับ
สี่ ห้องในตึกนะครับ ชื่อว่าในส่วนของ
ครับผม
King Grand Ocean Suite ครับ
King
ชื่อ
Grand Ocean Suite
King อาจจะเป็นในเรื่องของในส่วนของเตียงนะครับ Grand ใหญ่แน่นอน
ครับ
Suite คือเป็นห้อง top suite ของเราที่นี่
อ่า
แล้วก็วิว ocean คือวิวทะเลเลย
โอ้
วิวทะเลที่นี่เนี่ยก็คือตั้งแต่แบบระเบียงด้านตรงหน้าแล้วก็ระเบียงข้าง
อย่าง เข้ามาปุ๊บก็จะมีห้องนั่งเล่น ห้องรับประทานอาหาร ห้องครอบครัวกันไป
อะไรอย่างนี้แล้วเราสามารถในส่วนของแบบปิดประตูแบบปิด partition ต่างๆ เพื่อความเป็นส่วนตัวได้ด้วย
อันนี้ก็เดินมาทางนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนแล้ว
ใช่ห้องนอน
สมมติจะนอนแล้วก็ปิด
อะไรอย่างนี้
อ่า
หรือแบบถ้าเกิดมาเป็นครอบครัวอะไรเงี้ย
อ่า
ลูกๆอาจจะดูการ์ตูนอยู่ในห้องนี้
คุณพ่อ
เราแม่อาจจะดูละคร ดูคอนเสิร์ตอะไรต่างๆอยู่ในห้องนี้
อ่า
วิวทะเล สามร้อยหกสิบ องศาตลอดทั้งวัน
โอ้โห
ออกไปแล้วชมวิวพัทยาได้เลย
อันนี้กว้างจริงๆ
เออ
ก็คือชมวิวทะเลตั้งแต่ห้องนั่งเล่นเลยนะ
ใช่
มันห้องนอนทุกห้องเห็นทะเลหมดเลย
ครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้น
โอ้ตรงยิ่งใหญ่จริงๆอ่ะนี่ก็เป็น
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่างอาบน้ำเวลาเราอยากอาบน้ำจริง ๆ มันมีแยกส่วนนะครับ หมายความว่าอ่างอาบน้ำตรงนี้อาจจะเป็นในส่วนของความส่วนตัวความชิลอะไรต่างๆ ข้างในก็จะเป็นในส่วนของโซน shower แล้วก็เราเรียกว่าเป็น panoramic bathroom ก็คือในส่วนของมีพร้อมในเรื่องของแบบเอิ่มจะแปรงฟันจะเข้าห้องน้ำจะเป็น shower อะไรต่างๆมีหมดเลย
ห้องนี้ชอบไหม
ชอบมาก
เดี๋ยวไปดูห้องก่อน
นนี่เหรอ
เดี๋ยวไปดูอีกห้องก่อนเราค่อยตัดสินใจว่าเราห้องไหนดีไหมเราค่อยขอพี่ซันเดย์เขาใจดีมาก
ซันเดย์ขอ
เออ
ได้เลยยินดีครับวันนี้รายการมานี่แบบเราจัดเต็มนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปดูอีกห้องนะครับ
ได้ครับ
ไปครับ
ไปดูกัน
อ่า นี่มาห้องแบบขนาดธรรมดา standard room
ใช่ครับ
นะฮะ
จริงๆต้องบอกว่าห้องนี้เป็นห้องที่ popular ที่สุด
จริงเหรอ
นั่นหมายความว่าเวลาเราจองห้องพักของโรงแรมเราจะถามก่อนว่าเอ้ยเริ่มจาก first category เป็นห้องแบบไหนนะคะ พอน้องบอกว่าห้องขนาดเนี้ยชื่อว่าห้อง Hilton Deluxe Sea View ขนาดกว้าง สี่สิบหก เรารู้สึกว่าเฮ้ยก็ใหญ่แล้วนะ
เออ
ดังนั้นทุกคนก็จะมุ่งมาที่ห้องนี้ก่อน บางโอกาสแค่นั้นเองที่เรารู้สึกว่าเออห้องธรรมดาเราไม่อยากได้เราอยากได้ห้องสวีทเราอยากได้ห้องที่เหมาะสำหรับคู่รัก
โอ้
จริงๆอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของส่วนของห้องน้ำห้องน้ำเราค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ แล้วก็จะมีแยกส่วนระหว่าง เราเรียกว่า shower นะครับ
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
กับในส่วนของ Luxury Bath Tub แบบนี้
อ๋อ
นี่
ทุกคนจะสามารถแบบนอนแช่ในนี้หรือจะอาบน้ำข้างในได้ทำธุระส่วนตัวอะไรอย่างนี้
ถ้าพร้อมกันนี่ยุ่งกันนะฉันจะอาบน้ำฉันจะเข้าห้องน้ำฉันจะอาบน้ำไม่ยุ่งเลยแย่งกันน่าดู อย่างที่พี่ซันเดย์บอกว่าทุกห้องนี่ sea view จริงๆห้องนี้ก็
อ่าฮะ
sea view
เห็นหมด
ก็เห็นทะเลหมดเห็นบรรยากาศยามค่ำคืนของพัทยา
ใช่ครับ
อย่างสวยงาม
สวยงามมาก
ตัดสินใจได้ยัง เอาห้องไหน
ไม่ได้
งั้นพี่ตัดสินใจให้พี่เอาห้องใหญ่เราเยี่ยมห้องเล็กก็พอ โอเคไหม
แต่หนูตัวใหญ่กว่าพี่น็อตนะ
เหรอตัวใหญ่ตรงไหน เธอเอาห้องนี้แหละ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาห้องใหญ่
ได้เลย
นะครับขอบพระคุณครับพี่ซันเดย์ครับ
ขอบคุณพี่ซันเดย์มากนะคะ
เอาตอนนี้เดี๋ยวไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจก่อน นั่นก็คือเรื่องของอาหารครับไปครับพี่ซันเดย์ครับ
ไปเลย
พี่ซันเดย์ครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของฮิลตันพัทยาครับ
ต้องบอกว่าเราอยู่ตรงจุด top เลยครับ View from the top ชั้น สามสิบสี่ ห้องอาหารและบาร์ Horizon ครับ
Horizon นะครับ
อือฮึ
จุดเด่นของที่นี่นี่เป็นขายอาหารประเภทไหน เครื่องดื่มยังไง
จริงๆ เราเนี่ยจากชื่อเป็นห้องอาหารและบาร์นั้นในส่วนของอาหารเนี่ยเราอยู่ใกล้ทะเลอาหารทะเลที่เป็นจุดเด่น
อืม
นะครับเราจะเรียกอาหารเลือกอาหารทะเลพรีเมียมเข้ามาเลย
ครับผมเมนูแรกกันเรื่องเครื่องดื่ม
โอ้โห ถ้าเป็นเครื่องดื่มเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อเครื่องดื่มของเราเนี่ยเราเสิร์ฟไม่เหมือนใครด้วย อันนี้จะเป็นในส่วนของ signature นะครับเรียกว่า
ครับ
Horizon eight Shot Tower
Horizon eight Shot Tower นะครับ
อย่างตัวนี้เนี่ยชื่อว่า A Tribute to Yellow จะมีส่วนเราเห็นสีเหลืองเนี่ยเพราะว่ามีส่วนผสมของในส่วนของ Passion Fruit
วิธีทานก็คือ
วิธีทานอ่ะคนก่อนเล็กๆอ่า
คนก่อนเล็ก
เนาะ
เราต้องทานให้หมดทีเดียวไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
จิบนะครับ
อันนี้เป็นเครื่องดื่มเรียกน้ำย่อยนะ
เออ
นะฮะก่อนจะรับประทานอาหารเราก็มีเครื่องดื่มสักหน่อยนะอาช
นิดนึงอ่าสีสันน่ารักนะครับอืม
มาพูดถึง
ในในส่วนของเอ่ออาหารเรียกน้ำย่อยบ้าง
ต่อไป
อันนี้ก็เป็นจุดเด่นเหมือนกันนะครับ
ครับ
อย่างตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้ฉันพูดถึงอาหารทะเลใช่ไหม
ครับผม
ตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่า raw bar ชื่อของมันจริง ๆ ก็คืออาจจะเป็นบาร์ในส่วนของของสดของคุณภาพที่เรานำมาให้ถึง สี่ อย่างนะครับที่จะให้ทุกท่านได้เลือกทานพร้อมกับซอสที่เป็นเอกลักษณ์ของมัน
อือฮึ
อย่างตัวแรกนี่จะเป็นในส่วนของทูน่าทานกับซอสตัวนี้
ตัวนี้นะฮะทูน่าทานกับซอสตัวนี้อ่า
อะไรอย่าง นะครับ เนาะ scallop นะครับ
scallop นะฮะ
นะแล้วก็แซลมอน
แซลมอน
แล้วก็ในส่วนของหอยนางรม
หอยนางรม
ขนมปังอะไรต่างๆกับซอสต่างๆเนี่ยเราสามารถ mix and match ได้เลยอุ้ยฉันอยากทานตัวนั้นกับซอสนี้ฉันรู้สึกว่าฉันชอบซอสรสหวาน ซอสแบบรสเผ็ดเล็กน้อยอะไรเงี้ยก็ชิมก็ทานได้เลย ชอบทานในส่วนของสลัดที่ดูที่ดูเก๋ที่ดูแบบสุขภาพเล็กน้อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่ะตัวนี้เรามีสลัดปูนิ่มในสูตรพิเศษของเรามา
ว้าว
นะครับเนาะมีซอสแยกมาให้ด้วยอะไรเงี้ยจะทานปุ๊บก็อ่าหนูราดซอสไปนะครับแล้วก็ราดเลยค่ะลูกอ่าอันนี้แนะนำเลยนะครับ
ราดเลย
เพราะว่าจริงๆในส่วนของเมนูที่เลือกมาเนี่ยเป็นเมนูที่เอ่อเป็น signature ของที่นี่ทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ชื่อของมันคือ forty-eight hour lamb shank ก็คือจะจะเป็นในส่วนของขาแกะที่ถูก ผ่านกรรมวิธีในส่วนของการ cook มาแล้วถึงสี่สิบแปดชั่วโม
สี่สิบแปดชั่วโมง
อื
ง อะไรอย่างนี้
ม
ต้องถึงในถึง
เป็นต้น
อืม
เนื้อในแน่
อะไรอย่างนี้มันก็จะแบบว่านุ่มนะครับแล้วก็เวลาทาน
ต้องสั่งล่วงหน้าสองวันไหม
ไม่ต้องจริงๆ เรามีในส่วนของ mise en place ก่อนก่อนวันเตรียมไว้อยู่แล้วนะครับ
เตรียมไว้แล้ว อืม
กี่ portion ต่อวันอะไรนี้เป็นต้น
อืม
เวลาทานก็จะมีในส่วนของซอสอะไรต่างๆแล้วก็จะมีก้อน herb มีถั่วอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับลองลองชิมกันดูว่าเป็นจะเป็นยังไง
ครับ ลองดูนะครับ
ๆค่ะ
บ้าง อืม
โอ้โหแค่หั่นนะเนื้อแกะนุ่มมากเพราะผ่านการหมักมาแล้วสองวันนะครับแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มนะฮะ
อืม อะไรประมาณนี้
มา
ได้เลยค่ะ เชิญเลย
อืม
ของหวานวันนี้เนี่ยเรียกเลือกในส่วนของ crème brûlée มานะครับ พร้อมกับผลไม้นี่ตระกูลเบอร์รี่แล้วก็ส้มมา เผื่อใครอยากทานแบบเอิ่มเอิ่มในส่วนของของหวานที่ไม่หวานมากนะครับก็อ่ะ
ครับ
crème brûlée เล็กๆนะ แล้วก็ในส่วนของผลไม้ที่ให้รสเปรี้ยวหน่อยๆ ในส่วนของเบอร์รี่มา แล้วก็ทานพร้อมกันเข้าไป กลมกล่อมแค่นี้
เนี่ยเหรอ
มื้อหนึ่งนะครับ สุดหรูของพัทยาเนี่ยก็เกิดขึ้นได้ที่ Horizon ครับพี่น็อตแล้วก็น้องเบลเยียม
อ๋อ
ทุกวันเนี่ยเรามีดีเจที่เปิดแผ่น
ครับ
ไม่ได้เป็นในแนวของคลับดีเจแต่ดีเจที่นี่จะเป็นดีเจในในส่วนของ high-end หน่อย
ครับ
บิวบ้างในส่วนของตอนกลางคืนอะไรเงี้ย
อืมวันนี้นี่ต้องขอขอบคุณพี่ซันเดย์มากๆนะครับ
เดย์มาก
ยินดีครับพี่น็อตยินดีครับน้องเบลเยียม
ที่มอบประสบการณ์ดีๆให้เราสองคนนะครับกับ
ใช
อ่าฮะ
่ happy มากๆเลย
เมืองพัทยาแห่งนี้นะครับผมอ่ะช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่น้องเบลเยียมรอคอยนะครับคือการรับประทานอาหารอย่างจริงจังครับ
เย้
เจอเลยครับ
ขอบคุณครับ โอ้ยตอนนี้ก็อิ่มท้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับบรรยากาศยามเย็นของพัทยาเป็นยังไงบ้างน้องเบลเยียม
ใช่เล ย สุดยอดมากเลยพี่น็อตวันนี้ happy มากๆเลยฮะใช่
happy มากๆนะตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น สามสิบสี่ ของโรงแรมฮิลตันพัทยานะครับกับบรรยากาศยามเย็นของพัทยาเลยครับ
สุดมากวิวดีมาก ใช่
แม่สงบเสงี่ยมร่มเย็นจริงๆเลยมีความสุขมากๆวันนี้
ใช่ขอบคุณ
ได้ไปที่มิโมซา
ใช่
มิโมซามา
แล้วก็
มาตบท้ายที่ฮิลตันแห่งนี้และคืนนี้เราสองคนจะพักกันที่นี่นะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเบลเยียมมากๆเลยนะคร
ฮิลตันถูกต้อง พักกันที่นี่ ค่ะแล้วขอบคุณพี่น็อตด้วยที่พามาเที่ยวที่ดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็ได้กินอาหารอร่อยๆ
ับขอบคุณนะครับ อ่าโอกาสหน้านะครับถ้ามีโอกาสเราจะมาคลิกไปเที่ยวไปกันใหม่นะ
อืม ได้เลย
โอเคสำหรับวันนี้นะครับเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับรายการคลิกไปเที่ยวไปได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งทาง
ค่ะ
Travel Channel TrueVisions แปดสิบเก้า กับ TrueVisions ห้าสิบ นะครับผมขอบคุณข้อมูลการท่องเที่ยวดีๆจากกรมการท่องเที่ยวนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ชมบรรยากาศชมบรรยากาศ
สนับสนุนโดยกรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
That I can return.